วันนี้ผมจะพาพี่กรีนบินลัดฟ้าไปเกาหลีเลย ต้องบอกว่าเป็นร้านเกาหลีแบบดั้งเดิม import จากเกาหลีมาเลย
เขย่าแล้วเธอเขย่าอ่ะตาเธอไปเขย่าขอแบบ MasterChef ปกติไม่เคยเห็น Thanwa ทำเลยนะ
สวัสดีครับชาวทำไม๊ธันนะฮะวันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัล
อีสวิล
อีสต์วิล
ค่ะ
วันนี้พี่กรีนเขาอยากกินเกาหลีนะครับ
ใช่จริงๆไม่ใช่วันนี้หรอกก่อนอันนี้ก็บ่นๆ Thanwa แบบประเทศก็เปิดแล้วอยากไปเกาหลีจังเลยแต่ว่าเราสองคนติดงานก็เลยไปเกาหลีไม่ได้แต่อยากกินอาหารเกาหลี
ใช่วันนี้ผมจะพาพี่กรีนบินลัดฟ้าไปเกาหลีเลย
จริงเหรอ
ใช่
ที่เนี่ยเหรอที่เซ็นทรัลอีสต์วิลเนี่ยนะ
ที่นี่แหละครับผมต้องบอกว่าเป็นร้านเกาหลีแบบดั้งเดิม import จากเกาหลีมาเลยแล้วก็ร้านนี้คิวเยอะมากปะ
อยากรู้แล้วเขาหิวมากตอนนี้คือท้องแบบว่างพร้อมที่จะกินทุกอย่างอะค่ะพาไปได้ไหมคะ
โมโหหิวด้วยตอนอยู่ในรถโอ้ยโวยวายทำไมเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวพาพี่กรีนไปร้านนี้นะครับ
เป็นชื่อร้านว่า Saemaeul Sikdang ค่ะทุกคนโอ้โหเขาบอกว่ามีสาขาแรกที่ไหนนะเธอนะ
เพราะว่า ที่เซ็นทรัลเวิลด์จองแบบ6 โมงนี่คือได้กินแบบ 2-3 ทุ่มอ่ะว้าวไป
ป้าไม่ต้องพูดแล้วเราหิวมากเลยพาเราไปหน่อย
ไป
พาเราไปหน่อย
ไป
เอ้า ไม่แน่ใจนะ เอาพาเราไปหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Saemaeul นะคะ วันนี้มิวขออนุญาตให้บริการคุณลูกค้านะคะ
ครับ
ได้
ขออนุญาตแนะนำนะคะร้านเราตัวดังเลยจะเป็นตัวยอนทันคุณโกกิค่ะ
ครับ
จะมี2รสชาติก็คือ spicy กับ soy sauce ค่ะ ตัวที่นิยมในรูปจะเป็นตัวนี้จะเป็น spicy นะคะ แล้วตัวดังอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ค่ะ3ชั้น
เหมือนจะบอกว่า
ตัวดังจะเป็นตัว3ชั้นหมักซอสตัวนี้เลยค่ะ ซอสเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เป็นซอสจากเกาหลีมาเลยค่ะ import เข้ามาเลย
ที่เงินได้ยินมาก็คือแบบเหมือนกิมจิ
ใช
ซุปกิมจิ 7 นาทีใช่ไหมคะ
่ค่ะใช่อันนี้ตัวดังของร้านเหมือนกันเลยค่ะ เป็นกิมจิ import จากเกาหลีเลย ต้มเป็นระยะเวลา 7 นาทีค่ะ จะได้รสชาติที่แบบกลมกล่อมกำลังดีค่ะ ตัวนี้จะเสิร์ฟเป็นพร้อมข้าวเปล่า1ที่นะคะ แล้วก็ตัวสาหร่ายแห้งนะคะ
ครับผม
ตัวสาหร่ายแห้งหมดแล้วขอเพิ่มได้ค่ะ
แล้วก็ขอจับเชที่หนึ่งครับผม
ได้ค่ะ
อยากกินอันนี้ค่ะไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นชีสใช่ค่ะ
ไข่ตุ๋นชีส
จะเป็นเมนูที่แบบหลาย ๆ ท่านมาแล้วก็คือแบบต้องสั่งเลยค่ะใช่ถ้าแบบอยากมีกิมมิคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวกล่องเขย่าไหมคะ จะมีแบบน้องมาเขย่าให้ที่โต๊ะเลยรอรายการอาหารสักครู่ค่ะ
ได้ กำซามิดา
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าร้านเนี่ยเป็น signature ของเกาหลีเลยก็คือแบบนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยหรือว่าต่างชาติเนี่ยเวลาไปเกาหลีเนี่ยก็จะแบบว่ามาที่ร้านนี้คุณต้นนะฮะเจ้าของร้านเขาก็เลยแบบว่าเอาร้านนี้มาเปิดให้คนไทยกินที่เมืองไทยเลยยกเกาหลีมาต้องบอกว่าร้านเนี่ยมีแบบสาขาเป็นพันๆสาขาเลยนะแสดงว่าต้องเด็ดจริง signature เกาหลีแน่นอนอันนี้อะไรครับผม
เหมือนเขาบอกว่าที่ร้านเนี้ยให้เครื่องเคียงแบบเยอะมากถ้าคนรู้จักเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการกินใช่ไหมคะที่ไหนที่แบบว่าให้เครื่องเคียงเยอะๆแปลว่าร้านนั้นเขาอู้ฟู่มากๆเติมเพิ่มได้ด้วยนะคะทุกคน
มันก็จะแบบ
อุ้ยเขามีนี้ให้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ใส่ดีกว่า
ก็คือแค่เครื่องเคียงก็เต็มโต๊ะแล้วทุกคนนี่เนื้อยังไม่มาเลยนะหมูยังไม่มาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะฮะเพราะว่าเวลาที่แบบร้านเกาหลีเครื่องเคียงเขาจะอร่อยมากบางอย่างเขาจะดองแบบถึงใจมาก
คิดถึงเกาหลีเลยอะตอนนี้ประเทศก็เปิดแล้วอยากไปเลยอะ
ๆอันนี้หัวไชเท้าดองนะฮะที่เขาดองจากบีทรูท
ได้ยินเสียงไหมกรุบกรับอะ มันกรอบมากเลยอะ
กรอบมาก
อร่อยเลยอะหวานหวานอะ
มันสดมากนะ หัวไชเท้ามันสดมากอ่ะมันเด้งมาก
จริงจริง
ลองชิมอย่างอื่นดูอันนี้อะไรอ่ะพี่
สลัดต้นหอมค่ะ
สลัดต้นหอม
ปกติเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินต้นหอมนะเดี๋ยวจะลองชิมดู กรอบนะ
ซอสเขา แล้วก็ซอสเขาแบบว่าหอมพริกแห้ง
กรอบมากกรอบมากอร่อย
ตัวนี้จะเป็นข้าวกล่องเขย่านะคะ
ข้าวกล่องเขย่า
มันมีวิธีการด้วยใช่ไหมคะมันต้องเขย่า
ใช่ค่ะที่มาเกาหลีอะค่ะเมื่อก่อนเขาก็จะแบบห่อข้าวกล่องไปแบบเดินตามทางอะไรอย่างเงี้ยใช่จะใส่กระเป๋าไปอะค่ะพอเวลาแบบเดินทางไปไหนเรื่อยๆค่ะมันก็แบบเขย่าแบบรวมกันพอเอาไปเอามาเราไปทานอะค่ะก็เลยแบบเฮ้ยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นเมนูที่แบบยอดนิยมของแบบเกาหลี
ไปอ่าฮะ อ๋อ เฮ้ย เขย่าแล้ว
ผมขอแบบโชว์เอวหน่อยได้ไหมฮะนี่
<laughs> เธอเขย่าอ่ะตาเธอไปเขย่าบ้างอ่ะขอแบบ
อ่า
MasterChef ปกติไม่เคยเห็น Thanwa ทำเลยนะ
เธอมา เอาแบบเซ็กซี่เอาแบบเซ็กซี่ เออเออน่า
โอ้
โอ้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็กินได้เลยจากในนี้ใช่
ขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือตักได้เลย
ไหมคะ
เดี๋ยวลองมาชิมดู
กินแบบผสมไป
อืม
อืมมันจะ feeling เหมือนแบบบิบิมบับอะเนาะที่เป็นข้าวแบบข้าวยำเหรอมันอร่อยอะเนี่ยอันนี้คืออะไรอะคะ
อืม
ซาบันจูมอกบับค่ะตัวเนี้ยก็คือเราจะแบบขยำรวมกันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆมีให้ปั้นเป็นรูปหมีก็มีรูปหัวใจก็มีอันนี้ก็คือแล้วแต่
อ๋อเหรอ
DIY
อืม
ได้เลย
อืม
อันนี้คือคลุกเลยใช่ไหมฮะ
เอาไว้ตรงกลางมาขยำรวมกัน
อืม
ขยำรวมกันได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะด้านล่างจะเป็นมีมาย
อันนี้หัว
อ๋ออ๋อ <laughs> ไหนเชฟลองทำดิ
มันต้องทำอย่างนี้ แล้วก็บีบขึ้นมาปุ๊บ
จริงเหรอ
เห็นนะ
อ๋อ
เป็นเหมือนมีทบอลอ่ะ
อ่า โอ้
เดี๋ยวลองชิมนะ
เหรอ
อืม
เป็นไงเป็นไง
อร่อยนะมันไม่แห้งมันมีกลิ่นน้ำมันงาคลุกกับสาหร่ายเหมือนอารมณ์แบบเรากินข้าวแล้วราดหน้าแบบสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอูมามิหน่อย อร่อยไหม
อืมมันคือข้าวกับสาหร่ายอ่ะ
เนาะ
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะมันเป็นเมนูง่ายๆที่เป็นข้าวกับสาหร่ายคลุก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 ก็มีน้ำมันงาให้ดีๆมันเป็นเมนูง่าย
มันทำให้ไม่แห้งเนาะ
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยอร่อย
เดี๋ยวลองไข่ตุ๋นดูนะฮะ
อืม
เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตแซะด้านของให้ก่อนนะคะอันนี้
ครับผม
ได้ค่ะ
จะเป็นหม้อร้อนนะคะระวังร้อนด้านก้นจะมีไหม้นิดนึงนะคะ
อ๋อคือจะต้องแซะอย่างนี้ก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลองชิมกันดูเมนูไข่ตุ๋นชีสน่าทานมากก็คือเป็นไข่ตุ๋นข้างล่างแล้วก็ข้างบนโปะด้วยชีสนะฮะน่าจะเป็นมอสซาเรลล่าชีส
เขาบอกว่ามันจะยืดๆโอ้
ว้าว
โอ้
ร้อนมาก อร่อยนะ
ได้รสชาติของความเป็นชีสมาก่อนเลยอ่ะ
เมนูนี้น่าจะเหมาะสำหรับเด็กเนาะที่แบบว่าชอบกินชีสอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพอกินเนี้ยแล้วกินกับข้าวก็เข้ากันอยู่นะกินด้วยกันได้
ได้ มีความเค็มๆชีสแล้วก็ในตัวไข่ก็จะมีแบบพวกข้าวโพดพวก
มีข้าวโพดมีแครอท
แครอทอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมนูแบบเด็กๆมาเดี๋ยวลองชิมมันนั้นดูไหม
อันนี้ก็คือต็อกบ็อกกีนะคะ
เป็นสตรีทฟู้ดของเกาหลีเลยแล้วกันตอนนั้นที่เราไปกินที่เกาหลีเนาะซอสมันเข้มข้นมากๆแป้งมันก็จะอร่อย
แป้งนุ่มเหมือนที่เขาบอกจริงว่ามันหนึบหนับอ่ะแบบไม่ได้แน่นมากอ่ะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเหนียวมากจนเกินไปอ่ะเคี้ยวได้ เป็นแบบพิงอ่ะ
อืม อร่อยจริงด้วยอันนี้แบบไม่ได้โม้นะอร่อยกว่าที่เกาหลีเพราะว่าที่เกาหลีบางทีอ่ะมันเป็นร้านแบบสตรีทฟู้ดอ่ะเกรดมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะแต่อันนี้มันคือแบบร้านแบบขึ้นห้างอ่ะมันพรีเมียมอ่ะ
แล้วมันมีความเผ็ดนิดนึงด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบรส hot spicy นิดนึงอ่ะ
ใช่ซอสอร่อยมากกินกับข้าวนะโคตรอร่อยปะเราไปลองจับเชไหม
เยี่ยม ได้
มาจับแชเป็นเมนูที่ดูเหมือนจะทำง่ายนะแต่ทำยากมากบอกเลยเพราะว่าวัตถุดิบแบบมันต้อง import มาหมดเลยอย่างเส้นอย่างเงี้ยเส้นวุ้นเส้นไทยมันจะไม่เหมือนอันนี้นะแล้วจะบอกว่าเวลาเราไปซื้อวัตถุดิบเกาหลีเนี่ยหาซื้อที่ดียากมากราคาค่อนข้างสูงด้วย เฮ้ยอร่อยหอมน้ำมันงามาก
เส้นมันมีความเหนียวเหนียวก็มีความแบบลื
ห่นึบหนับ
นๆมันเหมือนมันเส้นมันถูกเคลือบด้วยน้ำมันงาด้วยอะไรสักอย่างแล้วรสชาติมันกลมกล่อมกันที่เขาแบบเอาผักเอาเห็ดต่างๆเอาอะไรอย่างเงี้ยมาผสมรวมกันอ่ะมันกลมกล่อมมากเลยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยร้อนยังไม่เข้า
ต้อง
main course เลยนะ
ใช่เรายังไม่เข้า main course เลยเราจะอิ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวลองชิมหมี่เย็นดูถ้าเป็นพาสต้าก็น่าจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนโคพาสต้านะ
อันนี้เราชิมน้ำได้ปะชิมน้ำเอาเดี๋ยวเลย มันควรจะกินพร้อมเส้น
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันจะเปรี้ยวๆอ่ะมันจะแบบเป็นน้ำส้มใส่
คอนเสิร์ตอย่างงี้ป่ะ
feel แบบเหมือนน้ำส้มสายชูเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย
อ่า
ดีดี อ่ะ
ถือว่าโอเคนะ
เราว่าเขาทำดีหมดเลยอ่ะเส้นซอส
เส้นโอเคนะไม่ขาดแล้วก็ไม่เหนียว
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะกินสุดท้ายเพราะมันแบบมันตัดเลี่ยนทุกอย่างได้
ใช่
อร่อยนะอร่อยอร่อย
เอออร่อยอร่อยต่อเลยอันนี้
อันนี้จะเป็นตัวซุปกิมจิ7 นาทีนะคะ
โอ้มานานแล้วเก
อ๋อมานานแล้ว
ิน7แล้ว
ใช่อันนี้เราจะตักก่อนค่ะ เพื่อให้แบบเวลาทานคลุกข้าวค่ะ มันจะได้แบบคลุกเข้ากันมากขึ้น
อืม
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
เดี๋ยวเราทำให้เธอเอาช้อนมา
ได้นี่
หาข้าวน้อยหน่อยแล้วกันเดี๋ยวอิ่มแล้วก็ตักอันนี้ ใส่นี้ปึ๊บ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เป็นกินคำหนึ่งไง
อ๋อแล้วก็เอาสาหร่ายอ่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ เธอกินเลยไม่ต้องมาป้อนเรากินเลย
เดี๋ยวเราทำให้เธอไง Lady first อ้ำกินเร็วลูก
ไม่เอา ชิ้นมันใหญ่ไปพ่อ
ไม่กินเร็วลูกพาไปเล่นเกม
อ่ะ
นะ วาย เข้มข้นไหม
อืม
ดูน่าจะเข้มข้นมากๆเลยนะ เข้มข้นเนาะก็ต่างจากร้านอื่นเอาจริงๆคุณหิวๆมากๆคุณมากินเนี่ยแค่นี้ก็ฟินแล้วนะข้าวหุงได้ดีมากให้เอาเข้าเมนดีกว่ามา
อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นค่ะ ตัวนี้จะเป็น original ตัวหมักซอสค่ะซี่โครงของเราก็คือเลาะซี่โครงมาให้แล้วเรียบร้อยก็คือพร้อมทานได้เลยใช่ค่ะ
ครับผม โอ้โห ต้องบอกว่า texture ของหมูเขาเนี่ยสวยมาก
อันนี้ก็คือแบบคัดมาพิเศษสำหรับแบบลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดทุกท่านแน่นอน
โอ้ยังไม่ทันไรเปลี่ยนตะแกรงเลยเหรอฮะ
เพราะว่าแบบความร้อนต้องเหมาะสมไม่งั้นเดี๋ยวหมูจะแบบไหม้เกินไปหรือว่าแห้งเกินไปมันจะไม่อร่อย อันนี้จะเป็นตัวหมูยอนทัน spicy นะคะ จะมีเป็น2รสชาติด้วยกันคือจะมีเป็น spicy กับ soy sauce ตัวที่นิยมจะเป็นตัว spicy ตัวนี้นะคะอันนี้ขออนุญาตลงย่างเลยนะคะ
เอาเลยครับอันนี้ก็จะเป็น signature ของที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวขนาด2 portion นะคะ
วันนี้นะฮะมีแต่คนรู้จักเต็มไปหมดเลยโต๊ะนี้ก็พี่สายป่านนะครับเรียนด้วยกันมหาลัยแล้วก็พี่เพชรตะกิจนะฮะแล้วก็พี่หญิงแย้แล้วก็ป้าศรีเป็นป้าที่แบบขายก๋วยเตี๋ยวหลังราม
แกดังเหรอ
ใช่
แกดังจากอะไรอ่ะ
ก็แกขายก๋วยเตี๋ยวหลังรามไง ไอ้นี่เชื่อเหรอ
เอ้า ก็เดี๋ยวนี้อะไรมันก็ดังได้หมดอ่ะป้ารัตนายังดังออกมาเลยอ่ะเอ้าป้าล่ะ อุ้ยน่ากินมากน่ากินแล้วอ่ะ
โอ้ยแต่พอมันลงปุ๊บมัน drop ลงเลยเนาะ
มันฟีบลงทันทีเลยอ่ะ
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ ระวังร้อนนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เราต้องตักนะ
อันนี้มันเผ็ดไหมอ่ะเธอ
ก็ลองใส่ดูมันก็ควรจะกินคู่กันแบบ
ไม่เป็นอ่ะไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
พี่ฝากเติมให้หน่อยเดี๋ยวพี่ว่า
มาฮะ
นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันดับแรกเลยคือหมูนุ่มมากเนาะเขาสไลด์หมูมาได้บางมากแล้วก็แบบคลุกกำลังแบบพอดีเลยไม่โอเวอร์ไปแล้วก็ซอสเข้มข้นมากมันกินกับผักแบบพอดีเลยอ่ะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอร่อยเลยนะ
เราว่าหมูอันเนี้ยถ้าใครแบบต้องการรสชาติที่มันแบบไม่ได้ปรุงเยอะมากมันหวานแล้วอะมันมีความหวานของหมูอยู่แล้วกับของซอสของมันอยู่แล้วอะก็พอดีนะ
อร่อยมากเลยพี่
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เคยไปทานที่อื่นไหมคะ หรือว่าที่นี่ครั้งแรก
ที่อื่นมันเต็มหมด
นี่มันเต็มหมด
มันแบบว่า
เดี๋ยวเราจะมีสาขาที่จะเปิดเพิ่มจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
อุ้ยใกล้บ้านเลย
อีกที่หนึ่งเซ็นทรัลพระราม 9ค่ะต้น Thanwa
อ๋อ
ปิ่นเกล้าใช่ไหมคะ
ใช่ก็
จองนะเดี๋ยวเรียกมาค่ะค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยน่ารักมาก
จริงน่ารักมากเขาแปะโป้ให้เราไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วอะเลิศอ่ะ
ใช่เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะซี่โครงจะลองชิมเปล่าๆดูนะฮะ อร่อยอร่อยแต่ผมชอบกินอะไรแบบแกล้มๆผักคือมันเข้มข้นเนาะกินเข้ากับผักได้ดีก็ออกแนวแบบหวานๆหน่อยถ้าคนที่ชอบกินหวานเนาะแต่สำหรับเราเราว่ามันหวานไปนิดนึง
เรารู้สึกว่า คิดว่าคนไทยจะชอบแนวหวาน
ใช่หวานๆเค็มๆหน่อยเนาะ
แต่สิ่งที่มันเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะก็คือพอเคี้ยวเข้าไปแล้วเนื้อมันนิ่มมากเลยอ่ะหมูมันไม่เหนียวอ่ะแปลว่าเขาหมักถึงเนื้อใช่ไหมเขาหมักถึงข้างในถึงได้นิ่มใช่ไหม
ใช่
เรื่อง
แจ๋ว
หมูสามชั้นมาแล้วนะคะทุกคนให้กินเปล่าๆอันนึงแล้วก็ให้กินแบบจิ้ม
เฮ้ยดีไม่เหมือนอะไรวะดีว่ะ
มีกลิ่นความแบบเกรียมๆไม่ไหม้นิดนึงนะ
หมูย่างแบบโอ s คูลอ่ะรุ่นยายเราย่างให้อันนี้พูดจริงนะเพราะมันมีกลิ่นแบบซอสหมักแล้วก็กลิ่นถ่านเดี๋ยวเรามาจิ้ม เพิ่มความกลมกล่อมขึ้นมาอีกหน่อยนะ
และความเค็มของเกลือและพริกไทยนิดนึงเรารู้สึกว่ามันเป็นหมูสามชั้นที่แบบเหมือนกินแล้วแบบไม่ต้องรู้สึกผิดมากอะ
เพราะว่ามันพอเขาค่อยๆ slow cook อ่ะมันจะออกมาหมดเดี๋ยวลองกินหมูแบบที่ไม่ได้หมักซอสนะฮะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรสแบบ basic basic ที่จะไม่ได้มีซอสไม่มีอะไร
ครับผม ใช่แต่ว่านุ่มอร่อยอร่อยครับ อ้าววันนี้นะฮะพบกับแขกรับเชิญพิเศษหญิงแย้นะฮะ sexy star แห่งเมืองไทย
Sexy star ฉันเกลียดคำศัพท์เธออะ
นี่เมื่อกี้ที่เจอพี่แย้นี่คือแบบแทบจะจำไม่ได้เลยนะ
เพราะว่าสวย
สวยมาก ออร่าพุ่ง
อุ้ย
ขำแบบดังมากพี่แย้สั่งอะไรไปบ้าง
Number one เลยนะสามชั้นหมักซี่โครงหมักซอสอร่อยมากอร่อยจริงดี วายอวายอ
เดี๋ยววันไหนไปเอ็กกับพี่แย้นะฮะ
ได้เลยมาที่บ้าน
เจอกันเจอกัน
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้จักในร้านนะฮะพี่เพชรกิจครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เราไม่ได้นัดกันเลยเนี่ย
คุณชอบอันไหนคุณชอบอันไหน
ชอบทุกอย่างชอบอันเนี้ยไข่ตุ๋นชีสเส้นๆอ่ะเป็นเหมือนวุ้นเส้นอ่ะใช่แล้วก็กิมจิ
จับเช
กิมจิ7 นาทีใช่ไหมคะ
ซุปกิมจิซุปกิมจิ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงอันนี้อร่อยอยู่แล้ว
เป็นไงบ้างช่วงนี้รีสอร์ทคุณเป็นไงบ้างแล้ว
กำลังเริ่มครับปูสวนก่อนเพราะว่าเราค่อยๆไปเรื่อย
รายการผมจะมีโอกาสไปถ่ายแบบพื้นที่ของคุณไหม
ๆยินดีครับเดี๋ยวรอให้มันลงตัวทุกอย่างก่อนให้มันต้นไม้มันเติบโตก่อน
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวไปเยี่ยมสถานที่ของพี่เพชรกิจกันขอบคุณมากครับผม
แชร์
ครับ
ด้วยเช่นกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหตอนนี้เราก็อิ่มกันเรียบร้อย
มาก
มากๆ เหมือนบินไปเกาหลีแล้วก็บินกลับมา
ไปเกาหลีแล้วก็บินกลับมา แต่เราไม่ต้องบินไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีแบบเกาหลีแท้ๆมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะนั่นก็คือร้านนี้นะคะ Saemaeul Sikdang นะคะ
ครับผม
แล้วตอนนี้เขาสาขาเขามีเยอะมากเลยนะ
มีเยอะมาก
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลลาดพร้าวเมกะบางนาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์คือที่นี่นะคะ
เซ็นทรัลอีสต์วิลล์
เขาแอบบอกไว้ว่าเขาจะไปเปิดที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าทุกคนใครที่อยู่ฝั่งธนแบบกรีนนะ ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ ปลายปีนี้ได้เจอกันแน่นอนค่ะแล้ววันนี้เธอชอบเมนูไหนมากที่สุดหรือว่าชอบทุกอย่าง
จะเป็นต๊อกบกกีซุปกิมจิจับเชก็โอเคครับผม main course นะ เราชอบหมูสามชั้นหมัก มีกลิ่น smoke หน่อยๆ กินกับผักแกล้มสุดยอด the best มาก
แต่ที่เราชอบที่สุดเลยก็คือหมี่เย็นเอาไว้ล้างปากเรากินทุกอย่างมาจะมีความเลี่ยนบ้าง มีความเข้มข้นของซอสบ้าง เรามาปิดท้ายด้วยหมี่เย็นก็คือเลิศมากเลยค่ะ
ใช่
แต่จริงๆเราคือชอบทุกอย่างนะทุกอย่างอร่อยหมดเลยเรารู้สึกว่าใครมากินอ่ะก็ต้องประทับใจทุกเมนูไม่ว่าจะสั่งเมนูไหนก็ตาม ขนาดเมนูง่ายๆเนี่ยที่มันเป็นข้าวกล่องอ่ะก็ยังมีความแบบมีเสน่ห์ของเขา
ใช่เขาจะมีกิมมิค
ของเขา
ของเขา
จริงก็อยากแนะนำทุกคนนะให้มากินทุกสาขา
ใช่ใช่ใช่
ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปเลยอันนี้ไม่ได้ตังค์นะ แต่รู้สึกว่าแบบมันดีจริง
เรากินแล้วเราอร่อยเราก็อยากบอกต่อแบบเพื่อนๆเราว่าเอ้ยนี่มันอร่อยนะคุณจะมากินสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้านไหนที่ดูแล้วแบบอยากให้พวกเราโปรโมทก็จ้างได้นะช่วงนี้ร้อนมาก
ไหนๆก็พูดอยู่แล้วงั้นคุณก็แนะนำช่องของคุณเลยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Thanwa ด้วยนะครับ รายการชื่อทำไม๊ธันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่แบบสนใจอยากให้พวกเราไปไหนก็สามารถแนะนำคอมเมนต์ได้นะฮะแล้วก็
คือมึงกับตากล้องนะไม่เกี่ยวกับกู
เฮ้ยเธอด้วย
ด้วยเหรอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์ดีๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฝาก ใช่
Subscribe ช่องของ Thanwa ด้วยนะคะ
ครับผม
กับรายการทำไม๊ธันค่ะ
ครับ